สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศรีบานะครับ พี่น้องครับวันนี้จะขอนำคำเทศนาต่อจากเมื่อวานนี้ให้กับพี่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอเชิญพี่น้องที่จะรับฟังพระวจนะของพระเจ้าคำอธิบายตลอดจนการนำไปใช้และผมยังเป็นอย่างยิ่งครับว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องผู้ที่รับฟังทุกๆท่านครับ ขอเรียนเชิญครับ
พูดง่ายๆก็คือหายนะการพิพากษาและความหวังจะสลับกันไปสลับกันมาในพระคัมภีร์มีคานี้เราจะเห็นข้อสำคัญสามข้อในพระธรรมมีคาซึ่งเป็นเรื่องที่ทุกคนที่อ่านมีคานั้นเขาจะต้องจดจำได้ในบทที่สี่นะครับก็ในข้อที่หนึ่งถึงห้าเนี่ยนี่เป็นคำพยากรณ์เกี่ยวกับแผ่นดินของพระเจ้าการปกครองของพระเยซูคริสต์และในบทที่ห้านะครับเราจะเห็นถึงคำทำนายถึงสถานที่ที่ประสูติของพระเยซูเนี่ย แม่นยำมากเลยครับพี่น้องคนจะคุ้นเคยนะครับเบธเลเฮมเอฟราธานั่นคือการเทศนาครั้งที่สามนะครับต่อจากนี้ผมอยากจะให้พี่น้องที่จะติดตามซีรีส์นี้เพื่อที่เราจะเข้าใจพระธรรมมีคาและเข้าใจพระประสงค์ของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของพวกเราและในบทที่หกข้อที่แปดเนี่ยพูดถึงลักษณะนิสัยสามประการของคริสเตียนที่พระเจ้าต้องการอยากจะเห็นในชีวิตของพวกเราพี่น้องลองดูนะครับในพระธรรมมีคาบทที่ห้าข้อที่สองนะครับแต่เจ้าเบธเลเฮมเอฟราธาผู้เป็นหน่วยเล็กในบรรดาตระกูลของยูดาห์จากเจ้าจะมีผู้หนึ่งออกมาเพื่อเราเป็นผู้ที่จะปกครองในอิสราเอลต้นตระกูลของท่านมาจากสมัยเก่าจากสมัยโบราณกาลพี่น้องครับเรารู้นะครับในประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับหลังจากดาวิดแล้วนะครับไม่มีใครเลยที่เป็นผู้ปกครองอิสราเอลเว้นไว้แต่พระเยซูคริสต์ซึ่งบังเกิดในเบธเลเฮม มีการคาดคะเนทางคณิตศาสตร์นะครับในเชิงสถิติ บอกว่าโอกาสที่คนคนหนึ่งนะครับจะเกิดตามคำพยากรณ์ที่พยากรณ์ไว้ในพระคัมภีร์เดิม นะฮะแค่แปดคำพยากรณ์เนี่ยแค่แปดคำพยากรณ์เนี่ยตรงหมดนะครับนะจะมีโอกาสหนึ่งใน สิบยกกำลังสิบเจ็ดนะครับมีศูนย์นะครับมีศูนย์เนี่ยต่อจากเลขหนึ่งเนี่ยสิบเจ็ดตัวนั่นคือโอกาสหนึ่งในสิบยกกำลังสิบเจ็ดเป็นคำพยากรณ์จากมีคาครับว่าพระเยซูพระคริสต์ผู้ที่ถูกเจิมเป็นเจ้านายเป็นพระราชาอิสราเอลนั้นจะมาจากเบธเลเฮมอีกข้อหนึ่งนะครับมีคาบทที่หกข้อที่แปดหลายหลายท่านเนี่ยจดจำพระคัมภีร์ข้อนี้ได้มนุษย์เอ๋ยพระองค์ทรงสำแดงแก่เจ้าแล้วว่าอะไรดี และพระยาเวห์ทรงประสงค์อะไรจากเจ้านอกจากให้ทำความยุติธรรม และให้ความรักเมตตาและดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้าของเจ้าด้วยความถ่อมใจที่นี่ภาษาจีนชัดเจนนะครับ นะครับกงหงีแปลว่าอะไรครับยุติธรรมเลียงเมี่ยงแปลว่า ความเมตตากรุณาและ เคียมปุยแปลว่าถ่อมใจนี่คือลักษณะสามประการนะครับที่พระเจ้าต้องการเห็นในชีวิตของพวกเราความยุติธรรมความเมตตาและความถ่อมใจข่มตนพี่น้องครับเราจะเข้าสู่เนื้อหาคำพยากรณ์ นะครับในวันนี้สามประการประการแรกคือการอุทิศตนและความเชื่อมีคากำลังกระตุ้นเตือนให้ผู้อ่านมีคานั้นทุกคนก็คือเราทั้งหลายตรวจสอบครับตรวจสอบการอุทิศตัวของเราตรวจสอบความศรัทธาความเชื่อที่เรามีทำไมเราจะต้องตรวจสอบการอุทิศตัวตรวจสอบความเชื่อความศรัทธาของเราเพราะเหตุว่าในสมัยของมีคานั้นมีผู้สอนเทียมเท็จมากมายมหาศาลมีศาสนาเทียมเท็จเรารู้นะครับว่าในช่วงนั้นเน่ยเป็นช่วงที่บาบิโลนนะครับก็จะเป็นอัสซีเรียบาบิโลนแล้วก็มหาอำนาจต่อๆมานะครับมันเป็นเรื่องราวที่พวกนี้เป็นพวกต่างชาติมีพระต่างชาติมากมายพวกเขาไม่ได้รักษาธรรมบัญญัติของพระเจ้าแต่งงานกับผู้ที่ไม่เชื่อแล้วผู้ที่ไม่เชื่อซึ่งเป็นหญิงต่างชาตินั้นก็นำเอาความคิดการนมัสการรูปเคารพได้เข้ามาในชนชาติอิสราเอลทั้งเหนือและก็ตั้งใต้เพราะฉะนั้นต้องกลับมาและเพื่อที่จะตรวจสอบผู้ที่จะเช็คว่าเราอุทิศตัวเราอุทิศตัวอย่างถูกต้องไหมเรานมัสการพระเจ้าถูกต้องไหม แล้วก็ยังมีกรอบความคิดหรือวิธีคิดที่อันตรายที่สุดเราจะอ่านได้ในมีคาบทที่สามข้อที่แปดนี่บอกว่าพวกเขาเนี่ยนะครับเข้าใจตัวเองผิดหรือถูกทำให้เข้าใจผิดพวกเขาเข้าใจผิดอะไรครับในสมัยนี้เรียกว่ามโนก็คือว่า เข้าใจด้วยเองคิดขึ้นมาเองนะแล้วก็วาดภาพขึ้นมาเองมันเข้าใจอะไรที่ผิดพลาดเขาคิดว่าเขามีชีวิตแบบนี้ครับความประพฤติแบบนี้ เขายังเชื่อว่าพระเจ้าอยู่ท่ามกลางพวกเขาและเขาจะรอดจากการลงโทษคือพูดง่ายๆว่าความเชื่อของเขาที่เขามโนขึ้นมาเองนะครับบอกว่าพระเจ้าอยู่ท่ามกลางเราไม่ใช่หรือพระเจ้าอยู่กับเราไม่ใช่หรือแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยจะไม่มีอันตรายใดๆเกิดขึ้นกับเราหรอกไม่ต้องกลัวพูดง่ายๆก็คือว่าถึงแม้ว่าผมจะมีพฤติกรรมแบบนี้แต่พระเจ้ายังอวยพรผมเห็นหรือเปล่า ผมทำในสิ่งที่ผิดพลาดไม่ตรงกับพระวจนะของพระเจ้าแต่พระเจ้ายังอวยพรผมนั่นแสดงว่าพระเจ้าสถิตกับพวกเรานี่คือกรอบความคิดหรือวิธีคิดที่อันตรายที่สุดขออนุญาตตัวอย่างนะครับว่าทุกวันนี้ครับประเทศคริสเตียนที่เรียกชื่อว่าตัวเป็นประเทศคริสเตียนเนี่ยไม่ได้เต็มใจในการดำเนินชีวิตแบบคริสเตียนได้ละทิ้งพระเจ้าแต่เขายังบอกว่า in God we trust หรือว่าพระเจ้ายังอยู่กับเราพลเมืองส่วนใหญ่และผู้นำเขาเนี่ยละทิ้งพระเจ้าไปแล้วไม่มีความศรัทธาในพระเยซูแล้วและในที่สุดนะครับคนที่คิดแบบนี้เขาจะล่มสลายในความเชื่อความศรัทธาเพราะอะไรครับเพราะว่าประกาศกมีคานั้นได้พูดถึงเรื่องที่ว่าบรรดาผู้นำเอ๋ยท่านต้องเกลียดชังความชั่วและ รักความดีแต่ท่านมีพฤติกรรมที่ตรงกันข้ามคือท่านเกลียดชังความดีและรักความชั่วบรรดาผู้นำเอ๋ยเจ้าทำให้ประชากรของเราหลงไปแล้วบรรดาผู้นำเอ๋ยท่านบิดเบือนความเที่ยงธรรมความชอบธรรมทั้งหมดไปแล้ว แล้วท่านยังให้กำลังใจไปบอกกับพวกเขาว่าไม่เป็นไรพระเจ้าสถิตท่ามกลางเราและยังไปสอนพวกเขาบอกว่าจะไม่เกิดอันตรายใดๆไม่ต้องกลัวมีคาจึงบันทึกว่าเพราะฉะนั้นเจ้าจะถูกไถ เหมือนกับทุ่งนาที่ถูกไถจะถูกไถออกไปครับและเยรูซาเล็มจะกลายเป็นซากปรักหักพังเขาที่มีพระวิหารที่สวยงามสง่านั้นจะกลายเป็นเนินเขาเปล่าๆเหมือนกับอยู่ในถิ่นทุรกันดารนี่คือหายนะจากการจากพระพิโรธของพระเจ้า เราก็จะมาดูนะครับต่อไปว่า หลังจากความหายนะจากพระพิโรธของพระเจ้าแล้ว พระเจ้าก็จะเปิดโอกาสพระเจ้าจะให้อภัยครับในภาษาอังกฤษทางด้านขวามือนะครับ He หมายความว่าพระเจ้านะครับ retain not his anger forever หมายความว่าพระเจ้าจะไม่ทรงพระพิโรธเป็นนิจเพราะพระองค์นั้นทรงเพลิดเพลินทรงชื่นชมยินดีในความเมตตาครับคือความหวังในอนาคตครับมีคานั้นไม่เพียงแต่พูดถึงเรื่องการพิพากษาหายนะแต่มีคาก็ยังมีข้อความที่ ให้กำลังใจและให้ความหวังใจให้ความมั่นใจและถ้าเราอ่านต่อไปนะครับเราจะเห็นเลยครับว่าชนชาติทั้งหลายจะหลั่งไหลเข้ามาพระเจ้าจะสถาปนายอดภูเขาให้กลายเป็นพระวิหารของพระเจ้า พวกเขาจะได้รับพระพรพวกเขาจะมีสันติสุขเกิดความสงบสุขขึ้นในกรุงเยรูซาเล็มพระเจ้าจะสอนทางของพระองค์ให้กับพวกเขาและพวกเขานั้นจะเดินอยู่ในทางหรือในมรรคาของพระองค์และธรรมบัญญัติของพระเจ้าจะแพร่ออกไปจากสิโยนพระวจนะของพระเจ้าจะออกไปจากกรุงเยรูซาเล็มพวกเขานั้นจะตีดาบของตนให้เป็นผานไถนาไม่ต้องใช้ดาบอีกต่อไปแล้วครับเหล็กที่เคยเป็นดาบนั้นถูกหลอมและถูกตีให้กลายเป็นเครื่องมือในการไถนานั่นคือความอุดมสมบูรณ์ที่พระเจ้าจะอวยพรเขาหอกนะครับหอกที่ใช้ในการสงครามเนี่ยจะถูกเปลี่ยนให้เป็นขอเกี่ยวข้าวประชาชาติจะไม่ยกดาบขึ้นต่อสู้กับประชาชาติอีกต่อไปจะไม่มีการเรียนรู้ในยุทธศาสตร์ในการทางสงครามอีกต่อไปและนี่คือความหวังในอนาคตครับทุกวันนี้นะครับเหตุการณ์เหล่านี้ยังไม่เกิดขึ้นแต่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่สุดครับการครอบครองของพระเยซูคริสต์หลังจากที่พระองค์เสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งพระองค์จะเสด็จกลับมาเป็นจอมราชัน นำความสงบนำความสันติสุขมาให้กับทุกคนในโลกนี้นั่นคือ สิ่งที่ผมอยากจะบอกในวันนี้นะครับพระเจ้ากำลังให้คำตักเตือนว่าเราไม่ต้องแบกรับพระพิโรธของพระเจ้าได้ครับเพื่อที่เราจะเป็นผู้ที่จะชื่นชมพระเจ้าว่าใครเล่าจะเป็นพระเจ้าเหมือนกับพระองค์ที่เรา ไว้วางใจผมอยากจะสรุปพระธรรมมีคาพี่น้องจะเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ที่เราอยากจะขอบคุณพระเจ้าจริงๆพระธรรมมีคานะครับเริ่มต้นที่การพิพากษา และจบด้วยความหวังครับ มันเหมือนกับเป็นวงล้อเป็นวงจร พระเดชพระคุณพระเดชพระคุณพระเดชพระคุณตลอดเวลาเป็นเหมือนกับวงจรนะครับวงกลมเนี่ยนะครับก็คือ ถ้าคุณไม่เชื่อ ไม่ฟัง ทำบาป พระเจ้าก็ใช้พระเดช ถ้าเรากลับใจใหม่สารภาพบาปแล้วเชื่อฟังพระเจ้าก็มีพระคุณและผู้ที่ใช้พระเดชและพระคุณนั้นก็คือทั้งพระคัมภีร์มีคานั้นเล็งไปถึงอาณาจักรที่ชอบธรรมและกษัตริย์ผู้ที่ชอบธรรมสำเร็จที่องค์พระเยซูคริสต์ครับพี่น้องครับเห็นไหมครับว่า วงจรเนี่ยครับคือพระเดชพระคุณเนี่ย นะฮะเล็งไปถึงพระเยซูท้ายที่สุดแล้วพระเยซูจะเป็นผู้พิพากษาและในที่สุดแล้วพระเจ้าพระเยซูจะดำรงไว้ซึ่งพระคุณความรักของพระเจ้าพระคุณพระเมตตาของพระเจ้าจะหลั่งไหลมาถึงผู้ที่เป็นคนของพระองค์ที่กลับใจใหม่และเชื่อฟังพระองค์นอกจากนั้นแล้วนะครับวงจรแห่งพระเดชพระคุณเนี่ยนะครับตั้งอยู่บนรากฐานความรักมั่นคงของพระเจ้า อย่าลืมนะครับมีคายาฮูมีแปลว่าใครและคาแปลว่าเหมือนครับ ยามาคำว่ายาเวก็คือพระเจ้าจะมีใครเป็นดังเช่นพระยาเวพระเจ้าของเราใครเล่าจะเหมือนพระองค์ขอให้ความรักมั่นคงของพระเจ้านะครับติดตามชีวิตของพวกเราครับท่ามกลางความละสัมละสายจากโควิด สิบเก้า เราได้ข่าวหลายหลายคนนะครับซึ่งเป็นพี่น้องของเราเนี่ยติดโควิดไปแล้วหลายหลายท่านอยู่ในวิกฤตเศรษฐกิจนะครับรายได้และก็หลายๆอย่างขอให้เรายังคงดำรงไว้ซึ่งความศรัทธาในองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรารักษาความเชื่อของเราจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายถึงที่สุดครับเพราะเรารู้ว่าไม่ว่าจะเป็นพระเดชและพระคุณล้วนตั้งอยู่บนความรักมั่นคงของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเราที่มีกับเราครับขอให้เราที่จะอ่านสุวรรณพจน์ด้วยกันนะครับในมีคาบทที่สามข้อที่แปดพี่น้องครับเราอ่านด้วยท่าทีที่ว่า ผมอยากจะเป็นอย่างนั้นนะฉันอยากจะเป็นอย่างนั้นนะข้าพเจ้าอยากจะเป็นอย่างนั้นเราจะเหมือนกับประกาศกมีคาครับแต่สำหรับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเต็มด้วยฤทธิเดชคือพระวิญญาณของพระยาเวห์ ด้วยความยุติธรรมและกำลังที่จะเปิดโปงการละเมิดของยาโคบแก่ตัวเขาและเปิดโปงบาปของอิสราเอลแก่ตัวเขาขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่าน
主的爱把我们连起，兄弟姐妹在一起，教会是我们大家庭，众多肢体合为一。
亲爱自己孩子，主也这样爱无限，领我们向上帝家人，直到奇迹宝座前。哈利路亚，哈利路亚，赞美主，全主救恩。哈利路亚，哈利路亚，进入圣洁颂主名。虽然我们的主子已迷路犯罪的主心，主人自然肯来赦免，主不变，仍爱我们。向父亲爱自己孩子，主也这样爱无限，领我们向上帝家人，直到奇迹宝座前。哈利路亚，哈利路亚，赞美主，全主救恩。哈利路亚，哈利路亚，进入圣洁颂主名。我们起来快乐歌唱，让世人一起分享。这乃是人心圣恩光，身后世世人有望。当那天亲见主荣耀，向着他歌声飞扬，千千万物为而一起赞美歌，永远高唱。向父亲爱自己孩子，主也这样爱无限，领我们向上帝家人，直到奇迹宝座前。哈利路亚，哈利路亚，赞美主，全主救恩。哈利路亚，哈利路亚，进入圣洁颂主名。进入圣洁颂主名。